สวัสดีเพื่อนๆชาว pokemongo ทุกคนนะครับ ก็ตีบอส 5 ดาวในรอบนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 21 สิงหาคมนะครับ เราจะได้พบกับเจ้าโวโทลอสฟอร์มอวตารนะครับโปเกมอนสายฟ้าฟาด ประเภทไฟฟ้าบินนะครับ โดยโวโทลอสฟอร์มอวตารครับเป็นโปเกมอนสายฟ้าที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอิชูนะครับ มีลักษณะเด่นคือหนามแหลมที่หางซึ่งสามารถปล่อยสายฟ้าแรงสูงออกมาได้นะครับ มันจะบินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้า และปล่อยสายฟ้าลงมานะครับทำให้บางครั้งเนี่ยก็จะเกิดเหตุไฟป่า หรือสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่โดยรอบได้นะครับ เนื่องด้วยพฤติกรรมแบบนี้นะครับโวโทลอสนะครับจึงเป็นที่รังเกียจของผู้คนมากนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานเล่าขานกันว่าโวโทลอสเนี่ยได้ต่อสู้กับทอร์เนลอสซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าแก่กันมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งสายฟ้าที่มันได้ปล่อยลงมาเนี่ยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งในเกม pokemongo นะครับ ถ้าเพื่อนๆตีบอสโวโทลอสฟอร์มอวตารนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทน้ำแข็งแล้วก็หินนะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเจ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ควรมีเพื่อนๆเนี่ยร่วมทีมประมาณ 2-3 คนขึ้นไปนะครับ และก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้นะครับ เพื่อช่วยกันจัดการกับน้องได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะ และก็สำหรับ CP 4ดาวของเจ้าโวโทลอสนะครับ จะอยู่ที่ 1911 นะครับ และถ้าได้ boost สภาพอากาศฝนตกหรือลมแรงนะครับ CP จะสูงได้ถึง 2389 กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสในครั้งนี้นะครับ ขอให้ได้ 4 ดาว แล้วก็ shiny โวโทลอสฟอร์มอวตารกันทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ